ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ Luna หรือ Terra Classic ด้วยกัน นะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic ดอก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน นะครับ ก็ สามารถเข้าไปฝากได้ แล้วก็ผมก็ ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำนะครับ เรียนก่อนรวยก่อน นะ ช่วงนี้จะเข้าตลาดกระทิงแล้วก็ น่าจะ หาองค์ความรู้อะไรพวกนี้ ในการเก็บเกี่ยวนะครับ ตลาดกระทิง เพราะว่าเหรียญต้นน้ำมันไวนะครับ พวกนี้มันเป็นเทรนที่ไวแล้วก็ ถ้าเกิดพลาดแล้วก็คือพลาดเลยประมาณนี้นะครับ เหมือนกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่พลาดดอทกับชิบะเนี่ย นะ ก็ เรารวบรวมประสบการณ์จากความรู้ตรงนั้นน่ะ เอามาใช้ประยุกต์ใช้กับปีต่อต่อไป อาจจะไม่เหมือนกันโดยตรงนะครับ แต่ว่า แต่ว่ามันพอมีบทเรียนอะไรหลายอย่างที่สอนเราตลอดที่ แอลคอยมีการเติบโต โอเคครับ เราก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับ เราก็จะทิ้ง ลิงก์การสมัครไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ข้ามโฆษณาไปเลยเนาะ เราเข้าถึงเนื้อหาเลย เนื้อหาแรกของ Terraform Lab ก็จะเป็นเรื่องของโดคอนนะครับ ตอนนี้ศาลทางเกาหลีใต้นะครับ ในมอนเตเนโกรก็ตัดสินใจที่จะส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปเกาหลีใต้เรียบร้อย นะครับ ดังนั้นการส่งเนี่ย ไม่ได้ผิดแผนอะไรนะครับ เพราะตั้งแต่ประมาณ ต้นปีนะครับ ประมาณกุมภามีนาเมษาเนี่ย ก็จะส่งไปหนึ่งครั้งละ แต่ผมคาดว่า คดีน่าจะยังไม่เคลียร์นะครับ ในฝั่งของสหรัฐอเมริกา เขาก็เลยตัดสินใจที่จะรอคดีก่อน แล้วค่อยตัดสินใจที่จะส่งนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ผลโพลคือคนอยากที่จะส่งไปทางฝั่งของอเมริกามากกว่าเกาหลีใต้นะครับ แต่ผมก็คิดว่า อ่าเขาวางแผนไว้ประมาณนี้นะครับ คือให้ศาลเนี่ยทุกอย่างเคลียร์ก่อน นะครับ เราค่อยไปฝั่งของเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็โดคอนก็จะไปติดคุกที่นั่น แล้วราคาของ Luna สองจุดศูนย์ นะครับ ผมเน้นย้ำเลยคือ Luna สองจุดศูนย์ ที่มีปัญหาในเกาหลีใต้จะถูกปั่น นะครับ Luna Classic ไม่ค่อยมีปัญหานะในศาลนะครับ กับ ยู เอส ที นะครับ ยู เอส ที เนี่ย หรือ ustc ที่หลุด peg เนี่ย จะไปมีปัญหากับคดีทางฝั่งของสหรัฐมากกว่า นะครับ เพราะว่าคนสหรัฐอเมริกาถือ ustc ค่อนข้างเยอะ หรือ ยู เอส ที ค่อนข้างเยอะนะครับ ก่อนที่จะล่มสลาย นะ ดังนั้น ยู เอส ที เนี่ยเป็นผลพลอยได้นะครับ แต่ ผลผลการปั่นเนี่ย นะครับ ก็คือเหรียญ Luna สองจุดศูนย์ กับ คุณ อ่าแดเนียลชินเนี่ยนะครับ หรือคนที่เป็นผู้ก่อตั้ง ร่วมกันกับ Terraform Lab นะครับ หรือ Terra เนี่ย ก็เปิด บริษัทลูกนะครับ บริษัทต่างหากชื่อ Shin Corporation นะครับ แล้วก็ใช้ เซิร์ฟเวอร์ของชัยเนี่ยนะครับ ในการ ในการร่วมแล้วก็มีการโปรโมทไอตัวแคมเปญของ Luna สองจุดศูนย์ นะครับ อันนั้นก็คือ Luna เดิม นะครับ ในการโปรโมทเพื่อจะทำให้ Luna เนี่ย เอาถูกไปใช้เอาถูกโฆษณานะครับ คนเกาหลีใต้จะได้มีการถือ Luna ค่อนข้างเยอะ ดังนั้น คดีส่วนใหญ่จะเบนไปทาง Luna นะครับ ผมผมไม่ได้พูดตาม ตามความลำเอียงนะ ผมพูดตามข้อมูลนะครับ หลายท่านบอกว่าผมลำเอียงผมบอกว่าไม่ใช่นะครับ เราไปตามข้อมูลด้วยกัน แล้วตัวส่วนของ ฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็จะโดน Luna เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็คุณแกรี่เกนเซอร์เนี่ยพยายามที่จะยึดมากที่สุดคือ Luna กับ ยู เอส ที นะครับสองเหรียญเนี้ย ส่วน Luna Classic ไม่ค่อยมีนะครับ อาจจะมีโดนปะปลายไปบ้างตรงที่ อ่าเขาเรียกว่ากระเป๋านะครับของ Luna Foundation Guard เขาให้กับทาง คุณแกรี่เกนเซอร์ไปแล้วนะครับ ส่วน Luna สองจุดศูนย์ ที่อยู่กับฝั่ง Terraform Lab เขาจะเผาทิ้งหมด นะครับ ก็จะทำให้ Luna สองจุดศูนย์ เนี่ย อุปทานไม่ถึงพันล้านนะครับ ฉะนั้น ถ้ามีการปั่นจริง ราคาอาจจะได้เห็นน้องโซโลนาย่อมๆนะครับ ตัวนี้ก็ ข้อมูลเนี่ย น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลรายละเอียดปลีกย่อยเหมือนเดิมก็ล่มสลายหลุดเพกสูญเสียมูลค่าประมาณ สี่หมื่น ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นข้อมูลเก่าที่ ผมไม่ค่อยอยากพูดถึงเท่าไหร่ อ่ะนะครับ ข่าวที่สองนะครับ จริงๆเนี่ยมันจะสอดคล้องกับข่าวเมื่อวานนะครับ ที่ทางไอตัวของ เหรียญนะครับ อย่างเมเลอร์ อย่างตัวของแอสโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าหรืออังเคอร์ ที่อยู่ในกระเป๋าเดิมนะครับ ที่อยู่ในการล่มสลาย เกิดมีการโดนแฮ็กนะครับ จาก แฮกเกอร์ตรงนั้นนะครับ ก็เลยกลายเป็นความกังวลว่า เฮ้ย ตอนนี้ Terraform Lab จะมีตังใช้ ให้กับบรรดาเจ้าหนี้หรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็เป็น FUD อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะหนีหนี้หรือเปล่า อันนี้อันหนึ่งเนาะกับอันที่สองคือตั้งใจจะโยนขี้ให้คุณแกรี่เกนเซอร์หรือเปล่า เพราะคุณแกรี่เกนเซอร์เนี่ย ไปยึด ไอ้สินทรัพย์ของเขานะครับ แล้วเขาแบบ ต้องการไอ้ตรงนั้นอะมาในการ ชำระหนี้นะครับให้กับชุมชน นะครับให้กับชุมชนก่อนบางส่วนด้วย นะครับก็คือเขาอยากที่จะปั่นเหรียญปั่นเองนะแต่คุณแกรี่เขาคงแบบว่าถือเหรียญนั้นไว้บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวอเมริกาปั่นเอง นะครับ อย่างนั้นมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นบล็อกเชน Terra ได้ประกาศหยุดทำงานชั่วคราวสูงถึงบล็อกนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับและธุรกรรม ของผู้ใช้จะไม่ได้รับการดำเนินการอีกต่อไปในช่วงเวลาในการหยุดในการทำงาน ตามโพสต์ X นะครับอย่างเป็นทางการ Terra และทีมงานร่วมผู้ตรวจสอบของ Terra อย่าง Phoenix One นะครับเพื่อติดตั้งแพทฉุกเฉินเพื่อจะระงับเพื่อแก้ไขช่องโหว่ที่ต้องสงสัยนะครับจะอันนี้ก็มีโพสต์อันนึงจากโดย Kyber Alert นะครับก็เปิดเผยช่องโหว่ กล่าวส่งผลให้มีการขโมยโทเค็น Astroport นะครับ แล้วก็ ประมาณประมาณ หกสิบล้านโทเค็นนะครับเป็นเหรียญ ustc นะครับราคาก็ลดลงประมาณหนึ่งดอลลาร์ นะครับ Tether ประมาณ ห้าแสน เหรียญ ustc ลดลง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์นะครับโทเค็น Bitcoin ประมาณ สองจุดเจ็ด เหรียญ บี ที ซี ก็ลดลงประมาณ หกหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบแปด เพราะ บี ที ซี เป็นตัวที่ ผมเชื่อว่าทำให้เกิด FUD ตรงนี้ออกมานะครับราคาโทเค็นของ Astro ร่วงลงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผลจากการระงับการทำงานของบล็อกเชนและข่าวการแก้ไขช่องโหว่ทำให้ราคาของ Astro ร่วงลงประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า ดอลลาร์นะครับและก็เหลือเพียงประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง ดอลลาร์นะครับณเวลา ศูนย์จุดสามศูนย์ศูนย์ ustc นะครับแล้วก็ U ยู ที ซี นะครับแล้วก็ของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมก็บอกว่าก่อนที่ข่าวจะแพร่สะพัดโทเค็น Astro จำนวน หกสิบ ล้านถูก กล่าวหาว่าถูกขโมยไปนั้นมีมูลค่าประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ ตอนนี้มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปด ล้านดอลลาร์เนื่องจากราคาโทเค็นทรงตัวอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด ดอลลาร์แม้ว่าโทเค็นจำนวน หกสิบ ล้านนั้นนะครับจะเทียบ กับเพียงประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมดแต่เหตุการณ์นี้ยังคงดำเนินทำให้ราคาของโทเค็น ตัวนี้ ต่ำลงนั่นเองนะครับอันนี้ก็ตัวโทเค็นที่ชื่อว่า เอ ที แอล หรือ Astro นะครับ ฉะนั้นใน CoinMarket ก็เผยเห็นว่าราคาโทเค็น Astro เนี่ยร่วงลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาจาก CoinMarketCap ก็เกี่ยวกับ Terraform Labs จะขายบริษัท สี่ แห่ง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการปิดกิจการนะครับคือต้องใช้หนี้เขาไปนะ ก็ข้อมูลอันนี้มาจากทาง ทาง Terra นะครับ Terra เขาบอกว่าเขาไม่ได้เงินขนาดนั้น ทางคุณแกรี่บอกโอ้ยไอ้ที่โกงมามีเงินเยอะแยะมากมายเอาคุณเอามาชำระหนี้ก็ได้ ผมก็ไม่รู้ความจริงนะว่า ว่าว่ามันออกมาเป็นยังไงนะครับ จากนั้น Terraform Labs ปิดกิจการเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน Terraform Labs ตกลงที่จะจ่ายเงินค่าชดเชยให้กับสำนัก คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของ เอส อี ซี ของสหรัฐอเมริกา เป็นมูลค่าประมาณ สี่จุดสี่เจ็ด พันล้านดอลลาร์ การชำระเงินชดเชยของ Terraform Labs นะครับ เซก รวมถึงค่าปรับเนี่ยประมาณ สามจุดหก พันล้านดอลลาร์นะครับ ค่าปรับทางแพ่งประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ และดอกเบี้ยก่อนคำพิพากษาเกือบ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นตามแผนการชำระหนี้ของโดคอน หรือการชำระเงินชดเชยของโดคอนนะครับ Terraform Labs เซก รวมถึงค่าปรับ สามจุดหก พันล้านดอลลาร์ ค่าปรับทางแพ่ง สี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ และดอกเบี้ยก่อนคำพิพากษาเกือบ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ผมทวนอีกครั้งนะครับ ตามแผนการชำระหนี้ของโดคอนอดีต ซี อี โอ นะครับ ต้องรับผิดชอบเป็นเงินประมาณ สองร้อยสี่ ล้านดอลลาร์ หลังจากที่เซกพบว่าบริษัทต้องรับผิดชอบนะครับ ต่อการล่มสลายของระบบนิเวศของ Terra ส่งผลให้ผู้ลงทุนสูญเสียเงินประมาณ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์นะครับ การพัฒนาของ Terra นำไปสู่การใช้ประโยชน์ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม Terraform Labs ได้ประกาศว่าพวกเขาจะเปิด Shutterbright นะครับ อีกครั้งหนึ่งโดยให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถแลกสินทรัพย์ออกมานะครับ ที่ผนึกบนบล็อกเชนของ Terra Classic ได้นะครับ ก็อาจจะมีพวกเหรียญอย่าง พวก Uncle Protocol นะครับ แล้วก็ตัวของ Mailer อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถ แลกมาเป็นตัวของ Luna Classic ได้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ หรืออาจจะมีตัวของ Luna สองจุดศูนย์ ด้วย นะครับ และเขาก็จะมีการเผาโทเค็น Luna ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านโทเค็นที่อยู่ในนั้นด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตามคดีมาตราที่ สิบเอ็ด นะครับ ที่โพสต์ X ใน X เนี่ย อ่า เป็นการแจ้ง คำสั่งศาลนะครับ ต่อชุมชนนั่นเองนะครับ ดังนั้น Terra ได้แจ้งว่าพวกเขาเนี่ยมีเวลา สามสิบ วันในการแลกรับสินทรัพย์ที่ปิดผนึกใน Shutterbright นะครับ รู้สึก Shutterbright จะมีปัญหา นะครับ ในที่ผมอ่านข่าวเมื่อวานนะ รู้สึกว่า น่าจะแลกยากนะครับ เราแลกไม่ได้ ตามโพสต์ดังกล่าวก็ผ่านไปถึง สามสิบ วันนะครับ Bright จะถูกปิดอย่างเป็น อย่างถาวรนะครับ และสินทรัพย์ก็จะถูกลบทิ้งนะครับ ไอ้ที่ลบทิ้งไปไม่รู้ว่าใครเสียหายเท่าไหร่ด้วย นะครับ ไม่รู้ใครต้องรับผิดชอบด้วยนะ มาต่อนะครับที่เหรียญทางฝั่งของ Luna หรือ Terra Classic นะครับเขาบอกว่าไม่ได้รับผลกระทบจากการแฮ็กของ Terra นี่คือสาเหตุนะครับเขาบอกว่าบล็อกเชนของ Phoenix One เนี่ยประสบปัญหาเนื่องจาก ไอ บี ซี Go เวอร์ชัน เจ็ดจุดสาม เนี่ยที่แยกออกมานะครับภายในซึ่งมีไม่มีการอัปเดตตั้งแต่ปีที่แล้วในทางกลับกัน Terra Classic ก็ยังคงรักษาการพึ่งพาการสื่อสารระหว่างบล็อกเชน ไอ บี ซี ได้นะครับไว้ก็ไม่ได้รับผลกระทบนะครับเนื่องจากการได้รับอัปเกรดครั้งใหญ่โดย General Lab นะครับซึ่งเป็นผู้พัฒนาหลักเมื่อหลายเดือนก่อน ต่อมานะครับเป็นข่าวข่าวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับเป็นข่าวการวิเคราะห์ละกันว่าเออตอนนี้มันจะมีกลไกการ burn หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมดังนั้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะช่วยทำให้พยุงราคาของ Terra Classic แล้วก็ทำให้ราคาของ Terra Classic ไปต่อได้หรือไม่ ผมบอกว่าได้นะครับ แต่อาจจะระยะยาว ซึ่งการเผาของ Terra Classic เนี่ย ผมต้องบอกนะว่าอุปทานอย่างหนึ่งคือมันมีเยอะเกินไปนะครับ แล้ววาฬยังไม่ได้ผลักดันราคาจริงๆอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างโฟกี้อ่ะนะครับ ตอนประมาณอ่าประมาณอ่าประมาณปีที่แล้วนะครับ เข้าต้นปีเนี้ยโฟกี้บอกไอจะเผาสิบสี่ล้านนะครับสิบสี่ล้านล้านโฟกี้นะครับ พอเผาไปเสร็จราคาไปเลยนะครับ เห็นไหมมันเหมือนมีแรงผลักดันจริงๆ คือมันตั้งใจที่จะดันราคาจริงๆ แต่ว่า Terra เนี่ย มันก็มีการเผาเรื่อยๆนะ แต่ว่ามันไม่ได้เผาก้อนใหญ่นะครับ มันก็เคยมีตอนช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ปลายปีต้นปี สองพันยี่สิบสาม ว่า อืมเขาพยายามที่จะเผาแบบ สองล้านล้านเลยนะครับ จะแบบเอาให้หายไปทีเดียวเลย จะได้จบนะครับ ราคาจะได้ไปสำหรับผู้ถือเขาจะได้ได้ happy ดีดากันนะครับ เสร็จแล้วก็ไม่มีนะครับฉะนั้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่ามาก็ช่วยได้พอสมควรแต่ไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ราคาไป เขาตั้งใจจะประคองกระแสการเผา ผมว่าการเผาของไอตัวของ Luna สองจุดศูนย์ น่ะ เผาแบบนั้นยังดีกว่านะครับ เพราะหนึ่งคืออุปทานมันน้อยอยู่แล้ว แล้วเขาเราเราพอเห็นนะครับว่าเออเหรียญมันราคามันต่ำจริงๆนะครับ แล้วมันพร้อมที่จะให้ไปได้ เพราะว่าเหรียญเนี่ยอุปทานมันไม่เยอะนะครับ แล้วก็คนที่ลงทุนเนี่ยก็ต้องใช้เงินเยอะต้องใจป้ำอ่ะนะครับดังนั้นวาฬจะไปทางนั้นมากกว่านะครับ แต่ Luna Classic เนี่ย มันก็มีข้อดีหลายอย่างนะนะครับ คือพอเวลาพุ่งอ่ะ มันคุ้มกว่าลงทุนน้อยกว่าอะไรอย่างนี้นะนะครับ อย่างน้อยคุณมี Luna Classic ต้องมีสักสิบล้าน Luna Classic นะครับ เขาบอกว่า อ่า ปรับจาก ศูนย์จุดห้า เป็น หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมนะครับ หากปรับขึ้นภาษีการ burn ก็บริจาคให้ชุมชนกับ Oracle Pool เป็น สาม เท่านะครับ แล้วก็ อ่า มันมีรายละเอียดตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับภาษีการ burn ภายใต้ระบบปัจจุบัน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูกแบ่งเป็น สอง ส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มุ่งไปกลไกการ burn ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูกแบ่งระหว่างชุม ระหว่างชุมชนและ Oracle Pool โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระจายที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกแบ่งไประหว่างชุมชนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และ Oracle Pool ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวอร์ชัน ที่ สาม หน้าที่ หนึ่ง นะครับ ก่อนการอัปเกรด สาม ครั้งในให้ความมั่นใจกับ Oracle Pool จะได้รับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากภาษีที่ถูกเผานั่นเองนะครับ ฉะนั้นข้อเสนอภาษีทำให้เพิ่มขึ้นอัตราภาษีที่ถูกเผาถึง สาม เท่า หากเพิ่มภาษีที่ถูกเผาเป็นระดับ หนึ่งจุดห้า นะครับ การจัดสรรมันก็จะเปลี่ยนไปอยู่แล้วนะครับ เขาบอกว่าการจัดสรรเนี่ยจะ อ่า ที่ถูกเผาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และการปรับขึ้นจะมีการทำให้การบริจาค เพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่านะครับ สำหรับ ชุมชนและ Oracle Pool นะครับ ไม่น่าพวก Validator ไม่ค่อยยอม นะครับ เราก็เขาใช้คำอ้างว่า ถ้าเผาเยอะเนี่ย กลัว Binance เขาจะไม่ร่วมด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะ Binance จะต้อง จะต้องเผาอะนะครับ แล้วก็ อ่า ถ้าเกิดคิดอัตราเยอะขึ้นนะครับ เขาก็ต้องมีส่วนแบ่งอะไรที่เยอะขึ้น อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นคำพูดของตัวทาง ซี ซี หรือ Binance เอง หรือว่าทาง Validator นะครับ ก็เขาบอกข้อเสนอ การขึ้นภาษีทำให้อัตราการถูกเผาเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่านะครับ จากระดับประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การจัดภาษีที่ถูกเผาก็จะเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดสี่ เป็น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ การปรับเปลี่ยนนะครับ นี้จะทำให้อัตราการบริจาคเพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่านะครับ สำหรับชุมชนและ Oracle Pool ดังนั้นการเพิ่มภาษีนะครับ ที่ถูก เผาคาดว่าจะทำให้โทเค็น Luna Classic และ UST ถูกเผาเร็วขึ้น รวมถึงการเพิ่มเงินทุนสำหรับ สำหรับพูลของชุมชนนะครับ และพูลของ Oracle ซึ่งรองรับ รางวัลการ การ staking ในระยะยาวนะครับ อันนี้มีคำกล่าวของ Validator คนหนึ่งชื่อ Jesus Lord นะครับ สิ่งนี้จะทำให้มี อัตราการเผาโทเค็นที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ จึงทำให้การสนับสนุน ทางการเงินสำหรับโครงการของชุมชน และรางวัล staking ที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามข้อเสนอนี้จะถูก เข้าสู่การลงคะแนนนะครับ เสียงของฝ่ายผู้กำกับดูแล ต่อกลไก Tax to Gas เนี่ย ก็จะสามารถใช้ได้สำเร็จนักพัฒนาของ Tax to Gas ของ General Lab นะครับ ก็คาดว่า ซอฟต์แวร์เนี่ยจะพร้อมใช้งานในเดือนสิงหาคมนะครับ ราคาของ Luna Classic ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน หรือ แปดพัน นะที่ ศูนย์สี่ ตัวนะครับ ก็มีการลดลงสัก สามเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบ้างนะครับ แล้วก็ ustc ก็ ประมาณพันต้นๆนะครับ ก็คิดว่า น่าจะลงถึง ห้าพัน ในเร็วๆนี้นะครับ เราก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายละก่อนที่จะขึ้นไปแรงๆสักหนึ่งรอบนะ ต่อมานะครับมาตามข่าวของ Binance สักสองข่าวด้วยกันนะครับ ข่าวแรกก็จะเป็นการ partner ระหว่าง Binance Lab นะครับ กับตัวของ อ่า Practical Network ตัวนี้นะครับ บนพื้นฐานของ Chain Abstraction ก่อนอื่นนะครับ ผมแนะนำองค์กร Binance Lab ก่อนนะครับ ก็ Binance Lab เนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องของ ของ Blockchain และคริปโตโดยเฉพาะนะครับ เกี่ยวกับโครงการหรือโปรเจกต์หรือ Innovation แบบนี้นะ ฉะนั้นเขาก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็ Binance นะครับ ก็ควบ มีโครงการทั้งหมดที่ครอบคลุมประมาณ สองร้อยห้าสิบ โครงการจาก ยี่สิบห้า ประเทศใน หก ทวีป บริษัท portfolio ของ Binance Lab นะครับ กว่า หกสิบห้า บริษัท เป็นโครงการที่ผ่านโปรแกรมบ่มเพาะธุรกิจของ ของ Binance นะครับ Binance Lab ก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลบน X ได้ ฉะนั้นวันนี้นะครับ เขาได้จับมือกับ Practical Network นะครับ แล้วก็ตัวของ Abstract Chain Abstract ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการที่ การจับมือกับ Practical Network เนี่ยนะครับ หลักๆเนี่ย คือเขาต้องการทำเรื่องเกี่ยวกับเว็บสามอยู่แล้ว นะครับ Binance อันนี้ก็เป็นโครงการใหม่เนาะแล้วเป็นโครงการที่ริเริ่ม ทำด้วยกันนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีเหรียญออกมานะครับ ผ่านการ launchpad launchpool บนกระดาน Binance นะครับ ฉะนั้นเหรียญเนี้ยก็เป็น chain คล้ายๆ layer หนึ่ง สอง สาม แหละ แต่อันเนี้ยที่ออกมาใน phase แรกเนี่ยอาจจะเป็น layer หนึ่งก่อน นะครับ เขาก็จะ ทำเรื่องของสภาพคล่องค่าแก๊สนะครับ แล้วก็ chain แอล หนึ่ง นะครับ แล้วก็บัญชีสากล นะครับ คือมีการจัดการ manage เรื่องของเว็บสามมันก็ต้องมี Account มีการจัดการนะครับ เม็ดเงินนะครับ มีสภาพคล่อง ฉะนั้นตัวนี้นะครับ Binance เขาไว้ใจอะนะครับ Binance Lab เขาไว้ใจก็น่าจะดีพอสมควรนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะถูกคล้ายๆกับตัวของ คล้ายๆหลายตัวนะครับที่ออกมาเป็น แอล หนึ่ง เนี่ย นะครับอาจจะไม่ใช่ โอ พี กับ Arbitrum นะ น่าจะคล้ายๆพวก Zeta Network อะไรพวกเนี้ยนะครับ ดังนั้นมันก็มีหลายตัวเหมือนกันผมจำไม่ค่อยได้นะนะครับมันมีหลายตัวจริงๆนะครับที่ออกมาเป็น แอล หนึ่ง ก่อนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเอง ขึ้นไปนะครับอาจจะเพิ่ม chain อาจจะเพิ่ม layer นะครับ ตอนนี้มันมี มันมีเหรียญตัวหนึ่งที่ไปถึง layer สามแล้วคือ แซด เค นะครับที่ไปถึง layer สามแล้วตัวอื่นเนี่ยยังอยู่ใน phase ของ layer สองอยู่ นะครับ ก็จะถูกพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ทาง Binance เนี่ยเขาก็ เขาก็ทำกับ Practical Network ตัวนี้นะครับก็น่าจะมีโปรเจกต์ร่วมกันออกมาในอนาคต เราก็ต้องติดตามกันนะครับสำหรับเหรียญตัวนี้น่าจะ มีการเข้ากระดาน Binance ภายอีกไม่ไม่เกินปีหน้าเนี่ยนะครับน่าจะน่าจะมีการเข้าแล้วกับ Practical Network นะครับก็ ต้องติดตามเหรียญนี้ด้วยกันนะครับใครเป็นแฟนคลับของเหรียญประเภทนี้ก็ต้อง สะสมนะครับเราก็ถือด้วยกันแหละนะครับ ก็ส่วนตัวผมผมไม่ค่อยยุ่งกับเหรียญกลุ่มนี้เท่าไหร่เนาะนะครับส่วนใหญ่ผมจะไปเวทางเหรียญมีมแล้วก็ทาง Luna หรือ Terra มากกว่าเพราะเหรียญนี้ต้องใช้ความอดทนสูง นะครับพอสมควรแต่ในจังหวะที่เข้ากระดาน Binance แรกๆเนี่ย ก็สามารถมีจังหวะในการเทรดเนี่ยได้ค่อนข้างดี สำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์ของ Luna หรือ Terra เนี่ยจะออกไปทาง Do Kwon แล้วก็ Tag to Gas นะครับฉะนั้น Tag to Gas เนี่ยก็จะเป็นตัวผลักดันของตัวของ Luna Classic จะอาจ จะยาวสักหน่อยนะแต่ว่าผมว่า มันมาแน่นอนนะครับดังนั้น มันจะเป็นตัวที่แรงที่สุดเลยสำหรับ Luna Classic นะครับส่วนตัวของ Terra หรือ Luna กับ ustc เนี่ยปีนี้น่าจับตามองเราก็ ไปติดตามด้วยกันนะครับผมก็คิดว่าในช่วงของปีนี้ราคาน่าจะไม่ย่อละ นะครับถ้าเกิดโดคอนเนี่ยเข้าสู่กระบวนการส่งการศาลเนี่ยนะครับราคาน่าจะไปแบบเดียวกับ โซเลยทีเดียวนะครับข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็ฝากสำหรับเหรียญต้นน้ำตัวหนึ่งชื่อว่า ดี เอ็ม ที ซี นะครับหรือ Diamond the Cat นะครับตัวนี้ก็เป็นเหรียญต้นน้ำถ้าเกิดใครสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับเป็นเหรียญ อ่าเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับก็ ถ้าเกิดสนใจก็เข้ามาคุยกันได้นะครับก็ซื้อที่ Bird Eye กับ Raydium นะครับเป็นเหรียญเครือข่ายของโซอุปทานประมาณพันล้านอะไรอย่างนี้นะครับข้อมูลโดยทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ผมขอบอกทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มนะครับ เนื่องจากเราย้ายมาในกลุ่มเนี่ย คือ Amazing Rich New Moon Coin ตัวนี้นะครับ ผมทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ คลิปเก่าเนี่ยผมยังไม่ไปแก้นะ ไอ้ Mission New Moon วี ไอ พี นะครับ กลุ่มนั้นไม่ต้องเข้าไปแล้ว เพราะว่า อ่า ตอนแรกเนี่ยผมเริ่มมาจากแอดมินหลายคนนะครับ แล้วตอนนี้มันมีสแกมเข้าไปแล้วก็เอาผมออกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยแนะนำนะครับ มากลุ่มนี้เดี๋ยวผมจะ อ่า เพิ่มสมาชิกให้นะ ผมเป็นแอดมินคนเดียวมันง่ายกว่านะครับ ก็เข้ามาคุยได้ทุกประเด็น ทั้ง FUD ทั้ง Moon ทั้งกาวนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ก็ ก็ ก็สามารถคุยแบบ open ได้ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่สำหรับแฟนคลับนะครับ ของช่องทั้งสามช่องของเรานะครับ แล้วก็มีกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่ม Luna สี่นะครับ ก็แนะนำว่าลองเข้ามาพูดคุยก็ได้นะครับ คงไอ้กลุ่มที่มีอยู่ประมาณสักสองหรือสามกลุ่มเนี่ยสี่ สามร้อย สี่ร้อยเนี่ยผมคงไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เข้ามาใช้ในกลุ่มนี้กันใน Terra Classic นะครับ กลุ่มที่เหลือก็สามารถเข้าไปคุยกันเองได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ และสำหรับวันนี้เราก็หวังว่าตัวของ Luna หรือ Terra นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลา
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน